เป็นใบ สนามหญ้า
นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ยอดผักบุ้งนาของเราอ่อนๆอวบๆนะคะ เอาไปผัดตอนเย็นรับรองว่าอร่อยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง
ครอบครัว
ตัวเพลิน
ค่ะ
วันนี้มาครบทุกคนนะคะ ทั้งพี่ไอค่อน น้องไอแอมนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บผักบุ้ง ผักบุ้งนานะคะ ที่ทุ่งนาของเราเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูนะคะ พร้อมกับเราไปทำกับข้าวกันด้วยเย็นนี้นะคะ ไปเลย
เก็บยอดอ่อนใช่ไหม อยากเอานี้ ออกมาเป็นลำต้นเลย เป็นใบ สนามหญ้า
ไอแอมชอบไหม
ชอบ
กินไหมคะ
กิน
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปผัดกันเนาะ
ใช่
ไปค่ะ เก็บต่อกันค่ะ พี่ไอค่อนเก็บรออยู่ นี่ทุกคนเห็นไหมคะ ยอดผักบุ้งนาของเราอ่อนๆอวบๆนะคะ เอาไปผัดตอนเย็นรับรองว่าอร่อยนะคะ ทุกคน
เยอะ
ตอนนี้เด็กๆกำลังช่วยกันเก็บอยู่นะคะ ได้เยอะไหม
เยอะ
เอาไปเก็บกันต่อค่ะ ไหนของพี่ไอค่อนเอามาดูซิ ไหนยอดอ่อนๆพี่ไอค่อนเป็นยังไงมาดูซิ อันนี้เป็นยอดอ่อนๆของพี่ไอค่อนนะคะ อ่อนมากจริงๆ นี่เก็บไปให้คนหรือเก็บไปให้กระต่ายนี่ลูก
แม่คะ เก็บไว้ให้ปลา
เก็บไปให้ปลา อ่ะ อันนี้ ทุกคน อันนี้เป็นของน้องไอแอมนะคะ มีแต่ใบ สงสัยจะกินแต่ใบวันนี้ ไปค่ะทุกคนเก็บกันต่อค่ะ
เตาก็เหนียว
พี่ข้อเอาตะกร้ามาหน่อยเร็วลูก ตะกร้ามาใส่มา
ไหนครับ
อยู่นั่นไงตั้งอยู่นั่นไง
แม่ยอดอ่อนกินได้ไหมครับ
กินได้ลูก
อ่อนๆมากเลย
เดี๋ยวให้ไอค่อนไปเอาอาหารกุ้งอยู่ที่เถียงนาให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆให้อาหารกุ้งกันนะคะ วันนี้ เอาน้องให้ไหม โยนลงไปอย่างเงี้ย นะ โน่นโยนลงไปข้างหน้า ให้มันทั่วบ่อ ตอนนี้เด็กๆกำลังให้อาหารกุ้งกันอยู่นะคะ ไม่รู้กุ้งจะได้กินอาหารหรือเปล่า สงสัยจะโยนโดนหญ้าซะมากกว่านะคะ บ่อนี้เป็นบ่อกุ้งก้ามกรามนะคะ เราลองเลี้ยงดูก่อนว่ามันจะโตแค่ไหน แต่ว่าถ้าไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราเอาไว้กินได้ แต่ก่อนจะขายเราก็ต้องลองกินก่อนนะคะ ว่ามันอร่อยไหม อันนี้เป็นเถียงนาน้อยของเราค่ะ โซนนี้เป็นบ่อกุ้งนะคะ โซนนี้เป็นหอยขม ปลานิล ปลาตะเพียนนะคะ ส่วนบ่อที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนู้นก็คือบ่อปลาดุกนะคะ วันนี้มีพนักงานตัดหญ้านะคะ1 อัตรา เดี๋ยวเราไปดูบ่อปลาดุกกันนะคะ ส่วนบ่อด้านนี้เป็นบ่อ ปลานิลนะคะ ปลาตะเพียนแล้วก็หอยขม อันนี้เราเลี้ยงไว้กินนะคะ ไม่ได้ขาย นี่ทุกคนเห็นตัวปลาไหมคะ นี่มันกำลังมาละ เราเคยให้อาหารมันตรงจุดนี้นะคะ มันก็กำลังจะมาละ นี่ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นตัวปลาไหมคะ มันมารอกินอาหารจากเราแล้ว นี่มันมาแล้วค่ะทุกคนมันมาแล้ว ปลาทั้งหลายแหล่มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะมีเสียงตัดหญ้าแทรกหน่อยนะคะ พอดีหลานชายตัดหญ้าที่ขอบสระให้นะคะ บ่อนี้เป็นบ่อปลาดุกค่ะยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่เห็นตัวมันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น ต้นอินทผลัมนะคะ ต้นมะพร้าว ต้นมะละกอ ต้นตะไคร้นะคะ ต้นข่าก็จะอยู่ละแวกเถียงนาเราหมดนะคะ เด็กๆไปรออยู่บนรถละ ไม่ใช่ไปรออยากกลับบ้านนะคะ กลัวหมา บ่อของเรามีอยู่ด้วยกันสี่บ่อนะคะ บ่อนี้เป็นบ่อปลารวมนะคะ มีปลาช่อน ปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาในนะคะ มีทุกปลานะคะ อยู่ในบ่อนี้ นี่เสียงพนักงานตัดหญ้าของเราอยู่ตรงนี้เองนะคะ วันนี้โกโก้ไม่อยู่นะคะ ไปไหนก็ไม่รู้ หรือว่านอนอยู่ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นข้าวที่ทุ่งนาเรานะคะ นี่ สวยไหมคะทุกคน สวยมากเลยค่ะทุกคน ถามเองชมเองนะคะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ต้นข้าวสีเขียว พระอาทิตย์สีเหลืองอร่ามยามเย็น สวยมากค่ะทุกคน แต่ว่าถึงเวลากลับบ้านกันแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปทำกับข้าวกันนะคะ ผัดผักบุ้งอร่อยๆค่ะ ถ้าชอบคลิปเราฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ